ดูเรื่องรถซิ่งแข่งกันมาแล้วสุดท้ายก็เกิดอุบัติเหตุแถวนนทบุรีอีกแล้วนะคะช่วงหลังๆอุบัติเหตุนนทบุรีเยอะมากเดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันค่ะ สภาพไม่รู้จะต้องบรรยายยังไงคุณเห็นอยู่แล้วว่าเก๋งซิ่งเบียดแล้วจะแทรกเข้าไประหว่างกลางได้ยังไงใช้อะไรคิดก่อน
คิดว่าเป็นมอเตอร์ไซค์มั้งเนี่ย
ไม่รู้เขาคิดยังไงแทรกได้ยังไง
โอ้ดูดิ
โอ้โห
แล้วอีกคันหนึ่งเกือบจะตกลงไปตามนะ
ใช่ ใช่จะสังเกตเห็นว่าคันที่เขาโดนเบียดนะคะเขาพยายามจะชิดซ้ายเพื่อหลบให้แต่สุดท้ายเนี่ยค่ะมันเกิดอะไรกันขึ้นกับคันที่แทรกเราไม่รู้เขาคิดอะไรอ่ะชนลอยเลยนะสะพานวงเวียนพระราม 5 นครอินทร์บางศรีเมืองนนทบุรีใครผ่านเส้นนี้จะรู้เลยว่าสะพานนี้ก็คือสะพานที่รถใช้ความเร็วกันเยอะ ตอน 11 โมงครึ่งนะคะเป็นแจ๊สทะเบียนยหญิงกไก่1320 กรุงเทพนะที่ตกลงมาพังยับละค่ะ คนขับเจ็บกระแทกรุนแรงเลยนะคะส่งโรงพยาบาลวชิระแล้วชื่อว่าณัฐวุฒิผู้เหมือนอายุ 21 ปีค่ะ ส่วนบนสะพานเจอกระบะอีซูซูดีแม็กถูกเฉี่ยวชนด้านท้ายไฟแตกค่ะ อีกคันก็เป็น SUV Mitsubishi Xpander นะคะ เป็นแถบตลอดข้างเลยค่ะ เห็นบอกว่าล้อหน้าซ้ายก็แตกด้วย เกียรติศักดิ์บัวกลับเป็นกู้ภัยบอกตอนช่วยเหลือคนเจ็บไม่มีอาการเมาแต่แน่นหน้าอกแล้วก็ปากแตกเรายังไม่รู้สาเหตุของการเบียดแทรกณจุดนี้นะคะไม่รู้ใจคอเขาคิดอะไรอยู่อะค่ะแต่คันที่โดนกระทบไปด้วยอีก2คันนี้ซวยจริงๆ
ใช่เนี่ยโอ้โหคือ ไม่ค่อยมีคนสงสารไอ้แจ๊สที่ตกลงมานะเขาไม่สงสารกันเลยเพียงแต่ว่าอะในมุมของความเป็นคนน่ะก็ขอให้ปลอดภัยดีละกันขอให้ไม่เป็นอะไรมากนะ
ดีว่าไม่ถึงตายนะคะ
มันเตี้ยๆไงคือเหมือนกับว่าอยู่ในช่วงกำลังเป็นทางลงละทางลงนิดนึงละเพราะฉะนั้นถ้าสูงอ่ะไม่รอด
ค่ะ จริง
นะแต่คุณเนี่ยคือไม่รู้คิดอะไรอยู่จริงๆนะตอนนั้นไปมุดเฉยเลยอ่ะ
ค่ะ จริง